ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ valuation ของเขาอาจจะดูน่าสนใจนะครับณปัจจุบันนี้ก็ผมว่าก็ขึ้นมาในระดับแบบ
อืม
ยี่สิบห้า เท่าแล้วเนาะก็ไม่ได้ถึงขนาดที่เรียกว่าแพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากอาจจะแพงพอๆกับตลาดหรือว่าสูงกว่าตลาดเล็กน้อยตัว
ครับ
Google เองนะครับก็มี story แต่ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัว NVIDIA แน่ๆอันนี้คืออันที่หนึ่ง
อืม ครับ
สองเลยคือสิ่งที่อาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญนะครับของตัวอ่า Google อะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของตัวธุรกิจใหม่อย่างตัว Waymo มากกว่าเพราะปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีของ
อืม
Robotaxi ซึ่งผมมองว่า Google อาจจะสู้ Tesla ไม่ได้เนาะหากว่า Tesla เอาทั้ง
อืม
feed ของเขาเอาทั้งแพลตฟอร์มของเขาที่ดีมาเนี่ยแต่เพียงแค่ว่าถ้า
ครับ
Tesla ไม่ยอมทำ Waymo ก็จะแบบ gain market share ไปเรื่อยๆ
ตัวที่สองผมขออนุญาตไปที่ Google กับพี่โบ๊ทครับ เพราะว่า Google นี่น่าจะเก้าเต็มสิบ เมื่อวานนี้ประกาศงบมาปุ๊บหุ้นพุ่งประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับ Google พี่โบ๊ทมองไงกับ Google ครับ
เอ่อในไตรมาสที่สองดูในหน้าที่ยี่สิบครับ เหมือนกันนะครับในหน้าที่ยี่สิบครับมีก่อนก่อนหน้าอ่ายี่สิบครับมีไหม
ปึ๊บเดี๋ยวนะครับ อันนี้คือหน้ายี่สิบอ่ะโทษครับผมผิดสไลด์
อ่ะ
อ่าครับ
อันนี้คือผลประกอบการของ Google เห็นไหมฮะภาพคล้ายกันเลยก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยตลอดอ่ะถ้ามองดูในรายละเอียดนะครับผลประกอบการในไตรมาสนี้ของ Google เนี่ยไม่มีอะไรที่ติเลยนะครับก็คืออ่ะอาจจะมีที่ติบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับคือรายได้นะครับเป็นครั้งแรกอ่ะรายได้ทะลุ หนึ่งแสนล้านเหรียญนะครับเป็นไตรมาสแรกเป็นครั้งแรกที่รายได้เกิน หนึ่งแสนล้านเหรียญนะครับแล้วก็สูงกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับสองนะครับ Google Cloud เติบโตได้ค่อนข้างแข็งแกร่งโตไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year และดีกว่าที่คาดการไว้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรจากการดำเนินงานของตัว Cloud ปรับตัวเพิ่มขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมาอ่ามาถึงณตรงจุดนี้เลยก็คือผมว่ากูตัว Google นี่ก็ไม่ได้ต่างกันนะคือผมว่าก็สิบเต็มสิบได้เหมือนกันนะครับรายได้จากตัว
อืม
Search โต สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่คาดการไว้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้โฆษณาตัว YouTube โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยโตในระดับแบบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ up หมดนะครับ paid click นะครับคือจำนวนคลิกของการโฆษณาปรับตัวเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้สมัครนะครับแบบชำระเงินนะครับตัว Google One YouTube Premium ก็เป็นลักษณะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากกว่า สามร้อย ล้านบัญชีนะครับแล้วก็มียอด ยอดงานในมือนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับมันบ่งชี้ว่า demand ของตัว Google เนี่ยมันยังดีอยู่นะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกเฮ้ยเรากังวลกับคู่แข่งรายใหม่ของเขาเช่น Anthropic ลูก Claude ลูก OpenAI จะมาทำให้รายได้ของตัว Search ของเขาน้อยลงนะครับในไตรมาสนี้ก็เป็นตัวที่บ่งชี้แล้วเนาะว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้มีลักษณะของการได้ Market Share คืนมานะแต่อย่างน้อยเขามีการเติบโตในระดับที่ set bar เอาไว้สูงมากหากว่าคุณจะต้องชนะหรือว่าคุณต้องได้ Market Share เนี้ยคุณต้องโตในระดับแบบมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันเนี้ยถือว่าในไตรมาสนี้ Google ทำได้ดีผมก็ยังคืนคงยืนตลอดนะว่าคนที่ชนะคนที่จะชนะในเอ่อ เอ ไอ จะต้องเป็นคนที่มีผู้เล่นเยอะอ่ะผู้ใช้งานเยอะและมีสินค้าเยอะ ซึ่ง Google เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอ่ะในส่วนที่เรียกว่าเป็นจุดด่างพร้อยของตัว Google ในไตรมาสนี้นะครับก็มีค่าใช้จ่ายที่มาจากการบริหารงานนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการถูกค่าปรับนะครับ สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญจำคำนี้เอาไว้ก่อนนะครับค่าปรับอันนี้มาจาก คณะกรรมการยุโรปหรือว่าตัว European Commission ที่ปรับบนตัว Digital Market Act อ่ะอันนี้เราจำเอาไว้นะตัว Google โดนปรับไป สามพันห้าร้อย คำถามเลยก็คือเฮ้ยทำไมตลาดถึงไม่ค่อย ตลาดถึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับประเด็นนี้เท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะโดนปรับเพราะ ไตรมาสที่แล้ว ในไตรมาสที่สอง Google มีการพูดถึงประเด็นนี้เอาไว้แล้วว่าอาจจะถูกปรับ และก็ถูกปรับจริงอ่ะเรา แคปประโยคเมื่อกี้เอาไว้นะเดี๋ยวเราจะเอาประโยคเมื่อกี้ไปใช้กับ Meta นะครับอ่ะอันถัดมานะครับตัวกลุ่ม Other Bet นะครับไอตัวที่เรียกว่าเป็นพวก Waymo หรือว่าแบบพวกธุรกิจใหม่ๆของเขาที่เป็น New Initiative ต่างๆเนี่ยนะครับมีการขาดทุนเพิ่มขึ้น นะจะไม่ขาดทุนเพิ่มทุนได้อ่าจะไม่ขาดทุนเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะเพราะว่า Waymo ขยายแล้วขยายอีกโอ้โหจับมือเพื่อที่จะแบบอยากได้เป็น First Mover Advantage ในตลาด Robotaxi ในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาเลยนะครับซึ่งการทำในรูปแบบนี้ผมว่าตลาดเองก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยขาดทุนแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน คงไม่ได้เป็นอะไรมั้งนะครับเทียบกับรายได้รวมทั้งหมดหรือว่า percentage ของ กำไรของเขานะครับอันนี้มันแค่แบบเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งนะครับของตัวกำไรทั้งหมดนะครับอันเนี้ยมันเลยเป็นที่มาเนาะว่าภาพของตัว Google ตลาดเลยไม่ได้ตอบสนองในทิศทางที่เรียกว่าเป็นเชิงลบเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันกับตัว Amazon เลยก็คือเพิ่มงบ CAPEX เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ย แปดหมื่นห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับเป็น เก้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง เก้าหมื่นสามพัน ล้านเหรียญนะครับสำหรับตัว CAPEX ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็แน่นอนนะว่าในไตรมาสที่สี่สิ่งที่เราจะต้องกังวลเนี่ยมีสองเรื่องเรื่องแรกเลยก็คือค่าเสื่อมราคากับสองนะครับไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วเป็นฐานสูงจากรายได้ค่าโฆษณาในช่วงการเลือกตั้ง
อืม
แต่ผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการเลือกตั้งจะให้ไปสูงเท่ากับการเลือกตั้งมันก็คงจะไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคือผมคิดว่าเรื่องฐานสูงอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำหรับผมเท่าไหร่นะครับประเด็นสำหรับผมเลยก็คือ CAPEX ที่สูงขึ้นนะครับมีค่าเสื่อมราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับการเติบโตของตัวรายได้จะยังคงต้องดำเนินไปแบบนี้ต่อไปนะครับซึ่งมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าเขาทำได้แหละนะดูจากสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับดังนั้นนะครับมองในองค์ประกอบนี้ของตัว
อืม ครับ
Google อ่ะ เราก็จะต้องไปดูตัว earning call อีกว่า
ครับ
การประชุมอ่าหลังจากประกาศงบมาแล้วนะครับเขาเจอนักลงทุนเจอนักวิเคราะห์เนี่ยสิ่งที่เขามีความต่างกับในช่วงของไตรมาสที่สามคืออะไร อ่าอ่าเทียบไม่ใช่สิอ่าในไตรมาสที่สองนะครับตัว earning call เนี่ยนะครับในรอบนี้อาจจะเรียกว่ามีมุมมองเชิงบวกกับ Cloud กับตัว เอ ไอ
อืม
นะครับมีความระมัดระวังมากขึ้นกับปัจจัยภายนอกมีการพูดถึงตัว เอฟ เอ็กซ์ นะครับมีการพูดถึงเรื่อง election นะครับอยู่บ่อยครั้งใน earning call ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาเนาะว่าเขาอาจจะไม่เหมือนกับในช่วงของไตรมาสที่สามในไตรมาสที่สามเนี่ยโอ้โหมั่นใจเต็มที่ Search YouTube Cloud Subscription เอ ไอ มองเติบโตอ่ะอันนี้เป็นเป็นเรื่องในไตรมาสที่สามส่วนที่เรียกว่าเป็น sentiment เลยก็คือ เอ่อ sentiment เนี่ยมันบวกจากในช่วงของไตรมาสที่สาม สามเนี่ยดีสี่ดีกว่าสามแต่เพียงแค่ว่าเริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่เขาพูดถึงเรื่องความระมัดระวังด้านภาวะตลาดผลจากผลจากปัจจัยภายนอกที่เขาไม่สามารถจะควบคุมได้อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้อาจจะอาจจะบอกได้ว่าเขามีความมั่นใจน้อยลงก็ไม่ได้แต่อาจจะเรียกว่าเป็นแบบอย่างระมัดระวังแล้วกันดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าจะให้คะแนนในส่วนของตัว
อืม อืม
Google ผมว่าอาจจะ ไม่ได้มีที่ติเหมือนกันแต่ในมุมมองของตัว earning call อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจเท่าเดิมนะครับก็อาจจะให้เก้าเต็มสิบแล้วกัน
โอเคโอ้โหของพี่โบ๊ทครับแต่ว่างั้นเก้าเต็มสิบนี่ก็คือแสดงว่าสรุปมาเนี่ยตลาดก็ อ่าเรียกว่า price in ได้ค่อนข้างตรงใช่ไหมครับพี่โบ๊ทเพราะว่าอย่าง Amazon สิบเต็มสิบได้ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ Google ได้สักเก้าเต็มสิบก็คือประมาณเนี่ย เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นี้พี่โบ๊ทมองว่าครั้งนี้ตลาด
คือคือจริงๆคือผมว่าลักษณะลักษณะของการตอบสนองของตัวตลาดก็
ดีค่า อืม
ผมว่าอาจจะเอาเกณฑ์ของผมเป็นตัวตั้งไม่ได้เนาะอาจจะให้ถึงความแข็งแรงของแต่ละคนแล้วกันผมว่าเรื่องเรื่องเรื่อง
อืม
return ของแต่ละคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Amazon มีความโดดเด่นกว่าเมื่อเทียบกันกับในส่วนของตัว
ครับ
เอ่อเอ่อตัว Google
อืม
ครับ
ครับ โอเค คราวนี้ผมอยากถามถึง upside นิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับพี่โบ๊ทมอง Google เป็นเหมือนบริษัทที่ดีเติบโตอย่างมั่นคงนะครับ แต่ผมอยากจะพูดถึงในมุมของการโตอย่างก้าวกระโดดนะครับพี่โบ๊ท คือ Google เนี่ยมีโอกาสนะครับ วันนี้จริงๆมันคืบคลานเข้ามาตอนนี้ สามจุดห้า trillion นะพี่โบ๊ทในส่วน Google เนี่ย แต่เขามี upside ที่จะสามารถโตอย่างก้าวกระโดดไปอย่างเหมือน Nvidia ได้ไหมที่แบบโอ้โหเห็นแบบระดับ สี่ trillion ห้า trillion เนี่ยเขายังไปได้ต่อไหมครับพี่โบ๊ท Google เนี่ย
คือถ้าถามในมุมมองของผมเนี่ยในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ valuation ของเขาอาจจะดูน่าสนใจนะครับณปัจจุบันนี้ก็ผมว่าก็ขึ้นมาในระดับแบบ
อืม
ยี่สิบห้า เท่าแล้วเนาะก็ไม่ได้ถึงขนาดที่เรียกว่าแพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากอาจจะแพงพอๆกับตลาดหรือว่าสูงกว่าตลาดเล็กน้อยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกแหละว่าตัว
ครับ
Google เองนะครับก็มี story แต่ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัว Nvidia แน่ๆอันนี้คืออันที่หนึ่ง
อืม ครับ
สองเลยคือสิ่งที่อาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญนะครับของตัว Google อ่ะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของตัวธุรกิจใหม่อย่างตัว Waymo มากกว่าเพราะปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีของ
อืม
Robotaxi ซึ่งผมมองว่า Google อาจจะสู้ Tesla ไม่ได้เนาะหากว่า Tesla เอาทั้งฟีดของเขาเอาทั้งแพลตฟอร์มของเขาที่ดีมาเนี่ยแต่เพียงแค่ว่าถ้า
อืม ครับ
Tesla ไม่ยอมทำ Waymo ก็จะแบบ gain market share ไปเรื่อยๆนะครับแล้วการปล่อยให้เขา
อืม
gain market share ไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อืม
โอเค นั่นแหละครับคือคำถามผมคืออ่า Story Nvidia สวยอยู่แล้วนะครับ Google ก็เหมือนจะทำธุรกิจตัวเองทำได้ดีอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าจะพูดถึงในแง่ของตัวการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเขาต้องไปพึ่งธุรกิจใหม่ใช่ไหมพี่โบ๊ทคืออย่าง Waymo ไปเลยใช่ไหมโอเค
ต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับธุรกิจเดิมเนี่ยคือผมว่าเนี่ยเราอย่างที่เห็นนะผมต้องบอกคุณคริสว่าการเติบโตของตัวธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจเดิมของเขาเนี่ยผมว่าได้ในระดับแบบ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ตลาดนี่ก็ตบมือแล้วนะครับ
โอเค
ธุรกิจตัว Google Cloud ที่เป็นธุรกิจใหม่ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นธุรกิจใหม่มากๆสำหรับตัว Google นะนะครับแต่เป็นธุรกิจที่อาจจะเรียกว่าเป็น
อืม
growth driver ก็โตในระดับแบบ
ครับ
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถามว่ามันจะเป็นส่วนที่เป็นการโตแบบก้าวกระโดดไหมคำตอบเลยก็คือก็อาจจะใช่แต่ถ้าถามว่าจะแบบโอ้โหให้
อืม
valuation มันแบบไปในระดับแบบ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เท่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามันต้องมี catalyst ที่ strong มากกว่านี้
ครับ
นะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเขาเทรดอยู่ในระดับแบบ
ครับเห็นด้วยครับ
สิบ สิบหก สิบเจ็ด เท่านะครับการขึ้นมาในระดับแบบ
อืม
ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เท่านี่ก็คือขึ้นมาอ่า สิบเอ็กซ์ แล้วสำหรับตัว พี อี เนาะผมว่าก็ไม่น้อยนะนะครับสำหรับตัวตัวตัวหุ้นอย่างอย่างตัว Google อะครับ
ครับโอเคครับโบ๊ทแล้วแล้วในส่วนของควอนตัมล่ะพี่โบ๊ทเพราะว่าเราเห็นคุณสันดาพิชัยอ่ะจะทวีตแล้วพูดถึงเรื่องควอนตัมตลอดผมรู้มันไกลมากแต่จริงๆแล้วมันมีโอกาสจะเป็นจุดที่โตก้าวกระโดดได้ไหมและจริงๆมันห่างออกไปมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับตัวนี้ครับ
อ่าโอเคผมให้ดูในหน้าที่ห้าสิบเก้าไหนๆก็มาแล้วนะครับ
ได้ครับ
เอ่อ ห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการพัฒนาการของตัว Google กับ ไอ บี เอ็ม นะครับ
ครับ
พัฒนาการในคราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกๆทุกๆคนเนี่ยก็อาจจะต้องกลับมาพูดถึงตัว use case business case เนาะว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมเอาง่ายๆดีกว่าว่าในด้วยข้อสรุปของ สิ่งที่เราเห็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ Google พัฒนา Quantum ไอ บี เอ็ม พัฒนา Quantum มันคืออะไรนะครับไอถ้าเรา เราให้จินตนาการเนี่ยก็คือ Google โชว์พลังความเร็วนะว่า สิ่งที่เขา ทำอยู่เนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้นะครับเมื่อมันสามารถพิสูจน์ได้ก็แสดงว่าเขาใช้อัลกอริทึมที่ชื่อว่า Quantum Echo นะครับซึ่งเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่า แสดงว่าอันนี้มันเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเร็วมากๆเลยนะสำหรับตัวควอนตัมเนี่ยนะครับซึ่งนะครับตัวอัลกอริทึมนี้นะครับจะใช้ในการทำความเข้าใจโครงสร้างโมเลกุลนะครับจะใช้ มีประโยชน์ในแง่ของการค้นคว้า ตัวยาใหม่ๆนะครับหรือว่าการทำวัสดุศาสตร์นะครับรวมถึงการทำแบตเตอรี่ด้วยนะครับในขณะที่ตัว ไอ บี เอ็ม เนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะของการแก้บั๊กนะครับต้องจับต้องได้นะครับเช่นนะครับเวลาที่เราพูดถึงตัวควอนตัมเนี่ยตัวควอนตัมเนี่ยเวลาที่เราจะไปเปลี่ยนอะไรที่อยู่ในกระบวนการความคิดของเขาเนี่ยมันทำได้ยากนะครับแต่เพียงแค่ว่าการทำระบบนะครับที่สามารถจะไปแก้ไขได้หรือว่าถ้ามีข้อผิดพลาดสามารถจะใช้ตัวชิป ของ เอ เอ็ม ดี แบบธรรมดาได้นะมันมันคล้ายๆกับเรารู้แล้วว่าเฮ้ยควอนตัมมันอาจจะไม่แพงก็ได้เพราะเราสามารถแก้ไขได้และมีอะไหล่ราคาถูกให้ยกตัวอย่างเหมือนรถโตโยต้าเป็นต้นนะครับดังนั้นนะครับการพัฒนาการของสองอย่างนี้ถ้าเราเปรียบง่ายๆคือ Google กำลังโชว์เรื่อง การสร้างเครื่องยนต์ที่เร็วที่สุด นะครับในขณะที่แล้วก็มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่ามันเร็วจริงนะครับก็คือผ่านจากตัว Willow ตัวนี้นะครับ ไอ บี เอ็ม นะครับเราก็ กำลังจะบอกว่าเรารู้วิธีการสร้างระบบการจัดการเครื่องยนต์ไม่ให้พังแล้วนะครับโดยใช้อะไหล่แบบทั่วไปได้ ซึ่งพัฒนาการในรูปแบบนี้แม้ว่าจะมีการแข่งขันแต่เมื่อมีลักษณะของการแก้ไขในเชิงของตัว Pain Point ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาควอนตัมนะครับมันทำให้เราเห็นภาพในอนาคตข้างหน้าว่าเฮ้ยมันเริ่มมีความเป็นไปได้ที่จะมาใช้กับโลกความจริงอ่ะคราวนี้ ก็ต้องกลับมาตอบในเชิงของตัวคุณคริสว่าแล้วมันจะเป็นลักษณะของการเอ่อ การปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเหมือนอย่างที่เราเห็นในส่วนของตัว เอ ไอ หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้ามองในองค์รวมนะครับดูในหน้าที่หกสิบเอ็ด เราก็จะพบว่าจริงๆแล้ว adoption ของตัวควอนตัมเนี่ยนะครับมันอยู่ในกลุ่มธนาคาร Automotive Pharma ยังไม่สามารถเป็น mass market ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเคียงเลยก็คือ total addressable market ยังไม่ได้สูงมากนะครับผมว่ามันอยู่ในระดับแบบ billion นะนะครับในระดับแบบยังไม่ถึง ห้า billion ด้วยซ้ำณปัจจุบันนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น potential area ในแง่ของการเติบโตในคราวหน้า แต่ไม่ได้การันตีว่า Google จะชนะในรอบนี้ เหมือนอย่างที่เคยเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับตัว เอ ไอ ลงทุนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สิบหก นะครับ เวลา เอ ไอ มาจริงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ
โอ้โหอันนั้นใช่ครับ
รายได้หรือว่าทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเขาสามารถจะกลับเข้ามาอยู่ในเกมได้เนี่ย ปาเข้าไปในช่วงปลายปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ แล้ว
โอเค อันนี้โบ๊ทพูดเห็นตัวอย่างชัดเจนอืมอืม
แต่เพียงแค่ว่า ขา แต่ขาหนึ่งเนี่ยเขาไปแน่ แต่เพียงแค่ว่าจะ
โอเค
capture ได้แค่ไหน ตลาดมันเล็กนะครับ จะ capture จะไปสู้ มันต้องสู้กับ NVIDIA ด้วย เพราะ NVIDIA ก็เอาขาข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ใน Quantum ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยโอ้ยสู้กันดุเดือด
ตลาด tech สหรัฐนี่นี่ดูเดือดนะพี่โบ๊ทนะสนุกได้ผมว่าวิเคราะห์กันนี่
สนุกดีครับ
อืม
สนุกดีครับ
โอ้ขอบคุณพี่โบ๊ทที่แชร์ตรงนี้นะครับเรื่องของควอนตัมตรงนี้ด้วยนะครับก็อ่ะนี่ครับได้ข้อมูลครบถ้วนใครที่อยากได้ข้อมูล อ่าและการวิเคราะห์นะครับที่ครบถ้วนอย่างนี้นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดแอป InnovestX นะครับไปดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ติดต่อ อ่าลองขอข้อมูลจากทีมนักวิเคราะห์จาก InnovestX นะครับตรงนี้ขอบคุณพี่โบ๊ทในข้อมูลมากเลยครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ